ให้ใจนิ่งก่อน นิ่งจากสถานที่ที่มันสงบ คือ ไม่ต้อง กระเสือกกระสนน่ะจิตมันถึงจะนิ่ง เนี่ยเราก็มองดู เอาธรรมะที่เราเรียนรู้มามาใช้กับชีวิตประจำวันดูสิ ตัวเราตื่นมาตอนเราตื่นมาเนี่ยใจเราเศร้าหมองไหม เราตื่นมาใจเราสดชื่นสุด เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะทุกคนนะสดชื่นนอนเต็มอิ่ม ใจเราสดชื่น เห็นธรรมชาติ ยกเว้นธรรมชาติที่มันร้อนตับแลบ มันพ้นไปแล้ว เนี่ยเมื่อเห็นธรรมชาติที่มันสดใสสดชื่น ใจเราก็ผ่องใส แต่สักพักหนึ่ง สังเกตถ้าเราอยู่กับตัวนะ เราสังเกตว่ามันจะเริ่มขุ่นขึ้นขุ่นขึ้น แล้วเราก็ไม่รู้มันเพราะอะไร เพราะเราไม่เคยอยู่กับตัว เราไปอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสข้างนอก ไปอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสข้างนอก เมื่อไปโดนรูปเสียงกลิ่นรสปั๊บ ความขุ่นก็จะเกิดขึ้น เพราะรูปเสียงกลิ่นรสคือการการแสดงกิริยา ของแต่ละคนน่ะ ที่แสดงออกมา ตามวาสนาวิบากกรรมของเขา แต่ละคนกำลังรับกรรมอยู่ที่แสดงออกมานะ เราก็ไปจับอารมณ์เข้ามา <coughs> ไม่ว่าขี้บน ไม่ว่า จุกจิก เนี่ย
มันจะไม่
เขากำลังระบาย เขาระบาย กรรมของเขาออกมา กรรมแรงของกรรมเนี่ย <coughs> มันผลักดันให้เขา มันผลักดันให้เขาแสดงออกมาโดยเขาไม่ได้มีเจตนา ทุกคนน่ะ แล้วก็ สิ่งเหล่านี้ ไม่มีใครแก้ได้ยกเว้นพระพุทธเจ้าองค์เดียว ที่จะแก้แก้คือแก้ของท่าน แต่ของมนุษย์ทั้งหลายที่ท่าทางเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มองหน้ารังเกียจมั่งน่ารักมั่ง นี่คือ กรรมที่มันผลักออกมา แต่แก้ไม่ได้ เมื่อเราเข้าใจมันอย่างนี้ใจเราจะรู้สึกยังไง นะจูม
คืออวยพรให้เขาอืม คือไม่ใส่ใจกันเลยแหละหลวงพ่อ
ถ้ามีเมตตาใส่เพียงหน่อยใจรู้สึกไง
ก็ เออน่าสงสาร ถ้า ถ้าใส่เมตตาเข้าไปนะหลวงพ่อเออ เขาก็เป็นแบบนั้นของเขา
มันก็ตรงนี้แค่อุเบกขาให้ลึกไปอีก อภัยทาน
อภัย
ยิ้มออก
มันไม่ออกค่ะหลวงพ่อ
นั่นเนี่ยก็ต้องเอาให้มันออกถ้าไม่ออกอะกรรมนั้นมาจับเราอยู่
อืม มัน มันจับที่จิตเรา
กรรมที่เขาถูกขับออกมามันเข้ามาหาเรา ถ้าเราอภัยทานมันก็ออกมาก็เป็นของกลางไป ใครจะจับก็สุดแล้วแต่ไม่ใช่เราไปจับกรรมของชาวบ้าน
ไม่ใช่เรา แสดงว่าลึกมากเลยค่ะหลวงพ่อ
ฮะ
ลึกมากเลยค่ะ
ไม่มากก็ฝึกไปเรื่อยๆนั้นไม่ต้องจับกรรมของใคร
ไม่ต้องจับกรรมของใครเลย
น่ะเห็นแล้วก็เออ ก็อภัยให้เขา
อืม
เออ จงหายไวๆเนอะ นั้นเราก็ไม่ต้องไปซ้ำเติม ในการที่เราซ้ำเติมใจก็ดีไงค่าเหนือกว่า
อ่ะ
นี่ไงรับกรรมมาแล้ว
ตัวตน อันนี้คือตัวตนจะขึ้น
นี่ไงรับกรรมเข้ามา เนี่ยกรรมมันถ่ายทอดอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยแทนที่เราจะไป ให้บวกหรือให้ลบกับการกระทำของเขา ก็ให้อภัยทานไป จะเห็นว่าการกระทำของกรรมก็จะหมุนอยู่ในธรรมชาติไม่มาแตะต้องเรา เนี่ยมันก็เป็นเหมือนอย่างเงี้ย ถ้าใครอยากจะ หลุดพ้นเข้าสู่ ธรรมเบื้องสูง ก็ต้องปล่อยตั้งแต่กองรูปเนี่ย เรายึดออกมาเป็นสาระเมื่อไหร่เรารับกรรมของเขามา
เรารับกรรมแล้ว
เมื่อเรารับกรรมเข้ามาจิตเราก็จะเศร้าหมอง
อืม
เมื่อจิตเราเศร้าหมองให้บอกว่าเราจะได้พระโสดายังไม่ได้เลย นะ แต่ทั้งหมดไม่ว่าเราจะรู้ธรรมขนาดไหนนั่นคือเรารู้แบบปริยัติหมดเลย เพราะใจเนี่ยมันยังไม่รู้ มันไม่รู้ตรงเนี้ย เมื่อใจไม่รู้ตรงเนี้ยมันก็จะยึด ยึดเรื่องราวต่างๆที่มีทุกอย่างเป็นของกลางของโลกพระพุทธเจ้าบอกรูปเสียงกลิ่นรสมันหมุนอยู่ในเนี้ย เหมือนของแจกฟรีอ่ะ เราไปฟ้ามาเอง ถ้าเราไม่ฟ้ามามันก็หมุนของมันอย่างนั้น แล้วเราจะเศร้าหมองไหมชีหนู
เรา
เออ
เราไม่ควร
เราก็จะไม่เศร้า ถ้ายิ่งเราให้อภัยทานเราเลยสูงขึ้น
สงสารนี่ก็ไม่ใช่นะ
ไม่พอ
สารก็คือเราทำตัวเหนือเขาทำเราไม่สงสารเขา
อืม เออแต่ ให้อภัยโอ เมื่อเขากำลัง
เขาเป็นอย่างนั้น
เขากำลังถูกกรรมรับนะ
รับกรรม
เออ ขอโหสิไปเลยปล่อยไป
แค่แค่สงสารนี่มันยังตื้นๆใช่ไหมคะหลวงพ่อ
เรายังทำตัวเหนือเขา
สงสารมันเป็นมานะ
อืม
แต่ถ้าให้อภัยเลย
ถ้าให้อภัยมันลึกลงไปอีก
ลึกไปเหมือนกับเรากับเขาเท่ากันละ แต่ทุกเขาจะเท่ากับเราหรือเปล่าไม่รู้แต่เราเห็นเขาเท่ากับเรา
แต่ไม่รู้
แต่เขาจะเท่ากับเราหรือเปล่าไม่รู้ถ้าเขาปล่อยไม่หมดก็ไม่เท่า
เขาไม่ ปล่อย
นั่นเป็นเรื่องของเขา
เรื่องของเขาแล้ว
เรื่องของเราเนี่ยปล่อยให้หมด
เรื่องของเราคือปล่อยให้หมดอ๋อ อันนี้เราแค่สงสารแค่สงสาร แต่เราไม่แต่ลึกลงไปเราคือให้อภัยออกมา
พอให้อภัยเราก็จะนิ่ม เมื่อเรานิ่มนี่ไงเราขึ้นไปละ เมื่อเราไม่จับรูปเสียงกลิ่นรสอะไรเป็นสาระ มันก็จะมีแต่รอยยิ้ม นี่แหละ คนพัฒนาไปสู่เทวดาหมดทุกคน นะมันก็จะเป็น รูปประพรหมไปหมดอะ มีแต่รอยยิ้ม ไม่เอาถามว่าไอ้สิ่ง เอ่อ อะไรสิ่งที่ไม่ดีไม่งามมันยังมีอยู่ไหมมีอยู่แต่ไม่เอามา มันก็หมุนมันอยู่อย่างนั้นแหละ ใครจับสิ่งไม่ดีก็ลง ติดกองรูป ใครจับใครไม่เอาสิ่งไม่ดีทั้งหมดมันก็ขึ้น อยู่รูปประพรหม มันอยู่ตรงเนี้ย ถ้าปล่อย ขึ้นมาอยู่นี่ ถ้าจับตก <laughs>
เหมือนกับที่หลวงพ่อบอกว่าตัวตนมีอยู่แต่เราไม่เอามันแต่มันมีอยู่
ไม่ใช่ตัวตน ตัวตนทุกคนยังมีอยู่แต่อันนี้เรื่องปกติ แต่ใจอ่ะ
ต้องให้ใจเราลอยให้
ใช่ เพราะไอ้ตัวตนเนี่ยมันเป็นธาตุสี่มันอยู่ตรงไหนก็ช่างหัวมัน
ตายแบบไหนก็ช่างว่างั้น
เออ แต่ใจอ่ะต้องไม่
แต่ใจ
ต้องไม่ไม่ทุกข์ ไม่โศก ไม่เกิดปฏิฆะ พัฒนาใจขึ้นไปให้ได้ ให้ใจมองเห็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่หมุนอยู่กระทบกระแทกหูกระแทกตาเราน่ะเป็นเรื่องการแสดงกรรม กรรมกำลังเล่นงานคนเหล่านั้น เอาดูนะ ดูว่าคนเนี้ยขี้บ่น กรรมแสดงกับเขายังไงรู้ไหมขี้บ่น ยีจูมรู้ไหม
ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้
นี่ ก็วาสนาเก่า
ไม่ใช่ไอ้คนขี้บ่นมีแต่คนเกลียด
อืม
อยากสังคมรังเกียจ
เข้าใจไหมเมื่อมีคนแต่รังเกียจไม่มีคนอยากเข้าใกล้ ทำอะไรก็ต้องทำเองเหนื่อย เข้าใจไหมเนี่ยเออ งั้น เราก็จะบอกว่าอ้าวเราไม่บ่น งานเราก็ทำตายดิพระพุทธเจ้าบอกก็ทำเท่าที่เราทำได้ ทำหมดแรงเหมือนอย่างที่ชีหนูออก เนี่ยหมดแรงก็เลิกก่อน ก็แค่นั้น ไม่มีใครเขาว่าอะไรนี่หว่า
ไม่ทำก็ไม่มีใครว่าอะไรหมดแรง
อืม แต่ที่เราบ่นออกมา จะให้คนชม
อืม
เห็นไหม
อยากให้เขาเห็น
<laughs> ก็คือ เราไปยึดกองรูปนั่นเอง เราจะเอาโลกธรรม
โลกธรรมก็เป็นภัยแล้วค่ะหลวงพ่อ
ก็ใช่อะดิก็ไปยึดโลกธรรม อยากให้คนชม
อยากให้
แต่ถ้าเราเฉยๆ ทำเท่าที่เราทำได้ คนเขาเห็นเองแหละ เนี่ยเรา ทำใจทุกคนรักษาใจตัวเองให้ขึ้น แล้วใจมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆแต่ไม่ต้องห่วงพอใจขึ้น ไอ้กายที่เป็นธาตุสี่มันก็ขึ้นไปเองแล้ว เมื่อมันไม่สกปรก ด้วยความคิดที่สกปรก มันก็ขึ้นตามไปเอง นะเมื่อเราหมดจดจากการ ยึดมั่นถือมั่นในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เราก็จิตเราก็จะว่าง นี่คือว่างขั้นต้น เมื่อว่างขั้นต้นตรงเนี้ย มันก็เป็นจิตที่มีความสุขระดับหนึ่งของพวกเทวดาอินทร์พรหม จิตเราเข้าไปถึงระดับนี้เลย แค่ไม่จับกองรูปเท่านั้น เห็นอะไรกระทบกันมากระทบเรา ให้อภัยเขากระทบกัน โอ้จงเป็นสุขเป็นสุขนะอวยพรไป ถ้ากระทบเราเมื่อไหร่ให้อภัยไป ไม่ไม่โกรธตอบ ไม่มีปฏิฆะไม่มี เอ่ออะไร การโต้ตอบเรื่องก็จบง่ายๆเนี่ยวางให้ได้ เมื่อจิตพัฒนาไปสู่เทวดาอินทร์พรหมเป็นนางฟ้านางสวรรค์แล้ว เมื่อจิตทุกคนเป็นนางฟ้านางสวรรค์ บรรยากาศมันก็เป็นสวรรค์เอง <laughs> เมื่อบรรยากาศเป็นสวรรค์ความร่มเย็นมันก็เข้ามา เข้าใจนะจูนเป็นอย่างเงี้ย เพราะชีวิตจริงของมนุษย์อะ ชีวิตจริงที่เราเสวยอยู่เนี่ย คือปัจจุบันเดี๋ยวนี้เนี่ยคือชีวิตจริงของเรา กินก็แค่เนี้ย นอนก็แค่เนี้ยใช้ก็แค่เนี้ยนี่คือของจริง แต่ธรรมชาติมันไม่ยอมให้เราอยู่กับชีวิตจริง ให้เราคิดไปข้างหน้า มันก็เลยไปห่วงกังวลไปหมด สมมติวันนี้ชีวิตจริงเป็นอย่างนี้ ห่วงวันพรุ่งนี้ พอถึงวันพรุ่งนี้ ห่วงวันมะรืนนี้ ตกลง ตัวชีวิตจริง จิตมันไม่ได้สัมผัสเลย เข้าใจไหม พอถึงวันพรุ่งนี้มันก็ไปต่อแล้วอ้าว ตกลงมัน ได้เสวยอารมณ์ได้กินได้ใช้ไหมไม่ได้ มันเป็น หมาไล่เนื้ออยู่ข้างหน้าตลอด นี่แหละโมหะ นะต้องดึงกลับมา ให้อยู่กับชีวิตจริง อยู่กับชีวิตจริงหรืออยู่ลมหายใจออกเนี่ยกำลังผัดอะไรก็เนี่ยชีวิตจริง กำลังกินอะไรก็เนี่ยชีวิตจริง แต่พวกเรากินอะไรก็ตาม ถามว่า กำลังกินอร่อยหรือกำลังตักแล้วมันอร่อย นะจี้หนู
กำลังกินอร่อย
ใช่เหรอลองดูดิเวลาแกกินข้าวเนี่ย แกอร่อยคำที่กำลังเคี้ยวหรืออร่อยคำที่กำลังตัก
เคี้ยวแซ่บแต่แต่ไป จะเอาไอ้นุ่นอีกค่ะหลวงพ่อ
อ้าวลองเดี๋ยววันนี้ลองจับดู ว่า คำที่เคี้ยว กับคำที่จะตักเนี่ยตัวไหนที่เราคิดว่าอร่อย
มันเชื่อมโยงกันนะ
มันเชื่อมโยงแต่คำที่เคี้ยวแต่สมมติเราตัก กำลังเคี้ยวบะหมี่กำลังตักลูกชิ้น ดูที่ว่า
มันไปปรุงคำหน้าไว้ล่วงหน้าเรียบร้อย่
อ่ะ ใช ชีวิตจริงมันไป
ไม่หยิบชิ้นนั้น
มันไปปรุงคำหน้าไว้หมด มันไม่ได้อยู่คำปัจจุบัน ถ้าที่เคี้ยวอยู่อร่อยไหมงั้นงั้นน่ะ แต่คำหน้าเนี่ย
แต่มันจะไป
เออ
อืมหน้า
นั่นเออ นี่มันเป็นอย่างนี้เราถูก ไอ้ขันธ์ห้าตัวเนี้ยมันหลอกเราอยู่ตลอด หลอกให้เราวิ่งเป็นหมาไล่เนื้อ พอโมหะเกิด เนี่ยโมหะมันวิ่งไปข้างหน้าเนี่ย ความคิดก็เกิด ไอ้ตรง โมหะเกิดเนี่ยคือมันคิดไปมันมองไปข้างหน้าเนี่ยเนี่ยดำริ ดำริมองไปข้างหน้าจะเอาคำไหน ความคิดจะตามมาเนี่ยสังขารเกิด ดำริมันจะนำหน้าสังขาร
คำลงถึง
ใช่
ไอ้ตัวโมหะนี่ก็เกิดดำริได้ใช่ไหม
ก็โมหะนี่แหละเป็นส่วนประกอบของ
คือดำริ
มันไปดำริต่อ
ดำริ
จะเอาไปเรื่อยๆนะ
แสบเลยเอาคำไหนดีคำไหนดี
ทำไหนดี
เนี่ยแหละ
อาหารอันไหนดี
นี่แหละดำริเออ
ละเอียดเลยนะคะหลวงพ่อ
ความจริงต้องมา
ฮะ
อันนี้มันละเอียดเลยนะคะ
เอ้า ก็นี่แหละสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน
แต่เรามองข้ามแต่เรามองข้ามเฉ
เนี่ยมอง เราก็ เรดาร์กวาดเอาไหนดีเว้ย
อ่า <laughs> เป็นเป็นกันทุกคน
มีความรู้อยู่ตอนนี้
เอาก็ แต่นี้วิธีแก้ท่านบอกให้มีสติรู้ลมหายใจเข้าออก
อืม
ก็รู้มันก็มาอยู่ที่กาย มันก็จะไม่อยู่ที่ดำริ เมื่อไม่อยู่ที่ดำริ ความคิดดับ ตัณหาก็ดับ
อืม
เนี่ยแหละปฏิจจสมุปบาท
อืม
และสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน กามเอ่ย เจ้าจะเกิดกับเราอีกไม่ได้ เราจะไม่ดำริคิดถึงเจ้าอีกแล้วเนี่ยท่านมาเจอตรงเนี้ย แค่สตะตัวที่ดำริไม่รู้ดำริอะไรเลยแค่กวาดสายตาเนี่ยไม่กวาด
อยู่
อยู่เฉยๆ
อยู่กับลมอืม
ไม่กวาดสายตาเป็นเรดาร์ไปเนี่ยไม่กวาด หรือกวาดหูไปเนี่ยไม่กวาด อยู่ปัจจุบันเฉยๆ
ทุกอย่างเลย เสียงมาจากไหนกลิ่นมาจากไหน
เออ
โอ้โห นี่มองข้ามหมดเลย
เออนี่แหละตัวนี้แหละสำคัญ
นี่ก็เป็นโมหะแล้ว
เออพอโมหะเกิดความคิดก็เกิด
อืม อันนี้แค่คิดแค่เรื่องอาหารว่าเป็นโมหะแต่ที่ไหนได้รอบกายเลย
อ่า เออนั่นแหละ
เออสาธุ
อ่าไปทำเอา
มันละเอียดขนาดนี้เลย
แล้วตอนนั้นเราก็จะได้สังวรไว้ว่า
อย่าง อืม
เราจะอยู่แค่ปัจจุบัน รู้สึกลมหายใจเข้าออกเท่านั้น เห็นไหมเราปฏิบัติมา ยี่สิบสามสิบ ปี เพื่อให้จิตเนี่ยมัน มันลดความคึกคะนองเพื่อมาเรียนรู้ตรงนี้ แค่นั้นเอง ไม่งั้นนะถ้าคนอยู่ภายในเมืองในอะไรพูดอย่างนี้มันไม่เข้าใจหรอกฟังไม่รู้เรื่อง แต่นี้เราพอเริ่มเข้าใจแล้วเราถึงจะฟังได้เพราะจิตเราได้รับการอบรม มาพอสมควรแล้ว แต่จิตเราถ้าไม่ได้รับการอบรมฟังไม่รู้เรื่องเลย
คือในในความรู้สึกน่ะแค่เราว่าอาหารแค่คิดคำหน้าเป็นอนาคต เราแค่ว่าเป็นโมหะแต่เราไม่ขยายความออกตาหูจมูกกลิ่นอะไรเราไม่ขยายออก
เออ
พอหลวงพ่อมาขยายโอ้โหมันยาวไปไกลเลยมันละเอียดขนาดนี้
เออ เออก็มันรอบตัวไปหมดเลย
มันรอบตัวไปหมดเลย
เป็นความเคยชิน
อืม
อ้าววันนี้เอาแค่นี้นะ
อ่า
อ่าสาธุ
ค่ะ